สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกทุกคนเลยเนาะจ้าที่เข้ามาเบิ่งช่องของแพมเนาะแพมมี่หมูน้อยต่างแดนกลับมาทักทายกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเนาะแพมหายไปหลายมื้อบ่แม่นเกือบอาทิตย์พุ่นติที่แพมบ่ได้มาอัดวิดีโอนะจ้าคืออันที่หายไปนะบ่ได้ไปไสเด้จ้าก็อยู่หม้องเก่านี่ล่ะเพียงแต่ว่าแพมอะช่วงนี้แพมทำงานเนาะแพมทำงานแล้วก็ อันอีกอย่างหนึ่งอะทำงานกับส่วนทำงาน แต่แพมทำเกือบทุกมื้ออยู่ แต่ว่าพอตั้งแต่หลังจากหลังจากที่ทำงานเลิกงานมาแม่นบ่เฮ็ดอีหยังก็คือตอนเนี้ยแพมกำลังเตรียมตัวที่ไปสอบใบขับขี่นั่นล่ะแพมก็เลยบ่ได้มีเวลาสิมาอัดเนาะอยากสิใช้เวลากับตรงนั้นให้มันเต็มที่อยากสิแบบเตรียมตัวดีๆก่อนที่ไปสอบแหมจ้ามันก็ยากค่อนข้างสิยากอยู่สำหรับคนที่บ่เก่งภาษาอังกฤษคือจั่งแพมนี่เนาะมันก็ต้องแบบใช้ความจำแล้วก็อ่านหลายๆคือว่านั่นล่ะ อยากให้ได้ใบขับขี่เร็วๆเพื่อมันสิได้แบบเป็นใบเบิกทางให้เราได้แบบหางานง่ายขึ้น เพื่อเราสิไปเฮ็ดงานทางอื่นได้ง่ายๆจั่งซี้แหมจ้านั่นล่ะ มันก็หลายๆอย่างเนาะจ้ะถ้ามีใบขับขี่เพราะว่าในโซนที่แพมอยู่น่ะมันบ่แม่นอยู่ในเมืองมันอยู่โซนแบบบ้านนอกจั่งซี้แหมจ้าการขับรถมันก็เลยจำเป็นสำคัญจั่งซี้นะ แต่ว่ามื้อนี้แพมอะก็เลย อัน มีเวลาว่างนิดนึง ก็คือแบบพักผ่อนสมองน่ะนะอ่านหลายมันก็ปวดหัวอ่านคักๆมันปวดหัวแพมก็เลย อันสิมาคุยกับพี่ๆน้องๆเพราะให้ ให้เห็นหน้าเห็นตากันสิบ่ได้ลืมกันเนาะหายไปโดนย้านลืมกันน่ะนะนั่นล่ะจ้าก่อนอื่นแพมก็ฝากกด Subscribe ให้แหน่เด้อผู้ใดเข้ามากด Subscribe ให้หมูน้อยต่างแดนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ทั้งทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกไลค์ที่เข้ามาอ่าในช่องของแพมเนาะจ้ะมื้อนี้หัวข้อที่แพมสิมาคุย แพมจดจดไว้อย่างดีเลยเด้ อัน หกหกข้อที่ว่าจำเป็นนะนะหกข้อที่ว่าจำเป็นก่อนที่สิย้ายมาอยู่ต่างประเทศจั่งซี้แหมจ้านั่นล่ะ อันนี้อ่ะเป็นเป็นหกข้อที่ว่าแพมอ่ะ list เองที่แพมที่แพมคิดว่ามันสำคัญที่มันจำเป็น อันแต่ว่าแต่ละประเทศมันก็อาจจะบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะแต่ละประเทศมันอาจจะบ่คือกัน แต่ว่าสำหรับ แพมมาอยู่อเมริกาเนี่ย ก็คือหกข้อเนี่ยแพมคิดว่ามันจำเป็นสำหรับสำหรับแพมอะนะแล้วก็ก็ลองเอาไปปรับใช้กับอ่าลองแล้วก็ลองไปเรียนรู้ของแต่ละประเทศเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดจั่งซี้แหมจ้ะหกข้อจำเป็นก่อนที่สิย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนาะแพมก็เลยสิมาแจ้งให้ฟังว่าอิหยังแหน่ที่มันจำเป็นอันเนี้ยคือแพมอะคิดว่ามันจำเป็นสำหรับแพมแล้วคนอื่นอาจสิจำเป็นนำคือกันจั่งซี้นะแพมก็เลย list มาย้านลืมนะเขียนไว้อย่างดีเลยเด้เขียนไว้อย่างดี อันไปอันดับอันดับแรกเลยเนาะอันดับแรกที่แพมว่าจำเป็นที่สุดเลยน่ะนะจำเป็นน่ะอันดับแรกเลยนะที่เฮามาอยู่ต่างประเทศน่ะหนึ่งก็คือภาษา อันนี้คือบอกมาหลายคลิปแล้วเนาะจ้ะเนาะบอกมาหลายคลิปแล้วก็บอกมาหลายรอบแล้วภาษานี่จำเป็นอีหลีภาษาจำเป็นคักเพราะว่าเฮาอ่ะมันเป็น เราสิต้องสื่อสารกับคนอื่นแหม เราก็ต้องสื่อสาร เราต้องเว้ากับคนอื่นแหม ไปตอนเราอยู่ เราตอนที่เรายังบ่มานี่แม่นบ่ ตอนที่เราบ่ได้ย้ายมาเนี่ย เราก็คุยกันกับตั้งแต่ อั่น สามีเรา เราก็เข้าใจกันตั้งแต่กับสามีเรา แต่ว่าพอเราย้ายมาอยู่ต่างประเทศปุ๊บแล้ว เราบ่ได้คุยแต่กับสามีเดะบัดนี้ เราก็ต้องคุยกับคนอื่น ญาติพี่น้องเขาล่ะ ญาติพี่น้องหมู่เพื่อนฝูงเขาหลายหลายคน หรือว่าสิเป็น อ่า คนอื่นอื่นจั่งซี้แหมจ้า ที่เราสิต้องได้เจอ เพราะว่าตอนอยู่ไทยอะ เราก็คุยภาษาอังกฤษ เราก็คุยตั้งแต่กับแฟนเราแม่นบ่ เราก็คุยกับแฟนเรา แต่ว่าพอเราก็เวลาเราบ่ได้อยู่กับแฟนเราก็ยังเจอคนไทยแม่นบ่ เราอยู่ในไทยน่ะ แต่ว่าพอตั้งแต่มาอยู่นี่ปุ๊บน่ะ ภาษาหลักอีหลีก็คือภาษาอังกฤษ ถ้าอเมริกาก็คือภาษาอังกฤษเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นประเทศอื่นอื่นก็สิแบบต่างกันไป อย่างเช่นแบบเยอรมัน ฝรั่งเศส อิหยังจั่งซี้แหมจ้า เพิ่นก็มีภาษาของเพิ่นต่างไปเนาะ ก็เรียนรู้ของแต่ละประเทศไปจั่งซี้นะ คือต้องใส่ใจอีหลี เรื่องนี้ต้องใส่ใจ จำเป็นอีหลีเรื่องภาษาน่ะ ตอนนี้แพมก็รู้สึกว่าค่อนข้างสิดีขึ้นมานิดนึง <laughs> บ่ได้หลายนิดนึง แต่ว่าก็ดีกว่าตอนแรกแรก เพราะว่ามันได้ใช้ซุมื้อ มันได้ยินทุกมื้อ มันได้ยินทุกมื้อจ้า แล้วมันก็ เราเวลาเราคุยกับคนอื่นน่ะ มันสิแบบ อั่น เขาเอิ้นว่าจั่งใด เวลาเราสิคุ้นเสียงกับสามีเราแม่นบ่ เราสิคุ้นเสียง คุ้นสำเนียงเขา คุ้น accent เขาอิหยังซี้ แต่ว่าพอเรามาเจอคนอื่นซี้ เราสิมึนตึ๊บแม่นบ่ อั่น บัดนี้พอตั้งแต่เรามาอยู่นี่ปุ๊บน่ะ เราได้คุยกันกับหลายหลายคน เราได้เห็นความแตกต่างของแต่ละคนที่แบบภาษาเขา accent เขา น้ำเสียงอิหยังซี้นะ มันเฮ็ดให้เราแบบเรียนรู้หลายขึ้น ภาษาจำเป็นเนาะ ภาษาอันดับแรก อันดับที่สอง อันดับที่สองนี่จำเป็นสำหรับแพม บ่รู้ว่าจำเป็นสำหรับคนอื่นหรือเปล่า แต่ว่าของแพมนี่จำเป็น เพราะว่าแพมแบบมักกินอาหารจ้า อันดับสองคืออาหาร อาหารนี่คือแพมเป็นคนที่แบบกินยาก บ่ได้ว่ากินยากแบบบ่ได้ว่าเลือกกินเดะ คือแพมเป็นคนอีสานเนาะ แพมเป็นคนชัยภูมิ แพมสิมักกินแต่อาหารอีสาน ขนมเส้น ตำบักหุ่ง อิหยังจั่งซี้ อาหารอีสาน อาหารอีสานเนี่ยแพมสิมักกิน แล้วก็แพมก็บ่ค่อยเปิดใจกับอาหารแบบอย่างอื่นปานใดนั่นนะ เปิด เคยเปิดใจอยู่อาหารไทยพวกแกงกะทิอิหยังจั่งซี้แพมก็กินได้ แต่ว่าบ่ได้มัก แต่ว่าหลักหลักก็คือตำบักหุ่ง ขนมเส้นอิหยังนี่แพมสิมัก ก่อนที่สิมาเนี่ย ขนมเส้นแพมบ่ได้เอามาดอก แต่ว่าปลาร้านี่แพมเอามาจำเป็นเลย ก็คือแนะนำว่าก่อนที่สิมาเนี่ย สิ่งที่ต้องเตรียมอะก็คือของที่เรามักหั้นนะ ของที่เรามักอีหลีแล้วเราคิดว่าเราแบบ เออ มันขาดบ่ได้ว่าเถาะ มันขาดบ่ได้ ก็คือต้องว่าต้อง แต่ว่าก็ต้องศึกษาของแต่ละประเทศเนาะว่ากฎเขาอะห้ามเอาอิหยัง ห้าม ห้ามเอาอิหยังเข้าประเทศเขาแหน่จั่งซี้นะ แต่ของแพมก็คือพวกเนื้อมันเอาเข้าบ่ได้ พวกเนื้อแบบเนื้อหมู เนื้อไก่จั่งซี้เอาเข้าบ่ได้แม่นบ่ แต่ว่าปลาร้าจั่งซี้เอาเข้าได้ แพมก็จัดมาเลยหกขวด ปลาร้า ขนมเส้นจริงจริงมันเอาเข้าได้นะ แต่แพมบ่ได้เอามาเนาะ แต่มันก็หา แต่ว่าตอนมาใหม่ใหม่น่ะหาซื้อขนมเส้นบ่ได้ ว่ามันสิลงแดง ได้โชคดีมีปลาร้า มีปลาร้าก็คือมีชัยไปครึ่งหนึ่งแล้ว เฮ็ดกับข้าวได้หลายอย่างเนาะ เราไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเราก็แบบซื้อ ซื้อเนื้อ ซื้อหมู ซื้อหยังจั่งซี้ เราก็มาเฮ็ดอ่อมเฮ็ดหยังได้ เราก็อยู่รอดแล้วนั่นนะ ก็คือสิ่งที่นำมาแรกแรกเพื่อสิแบบว่าเฮ็ดให้เรา ถ้าคนกินปลาร้าเนาะคนกินปลาร้าก็คือเอามาพร้อมเอามาเลยจังจังได้บ่ต้องหาซื้อยากนะมาใหม่ๆเฮาเพื่อสิมาใหม่ๆเฮาบ่รู้ว่าเฮาสิไปซื้อไสมันหาซื้อยากนะเฮาก็เลยเอามาพร้อม แต่ว่าคนอื่นอาจสิบ่กินปลาร้าหรือว่ากินอีหยังอย่างอื่นก็เตรียมมาศึกษาแหมจ้าศึกษาว่าแต่ละประเทศเขาเอาอิหยังเขาได้แน่อิหยังเอาเขาบ่ได้แน่จั่งซี้เฮาก็เอามาเท่าที่จำเป็นเอามาเท่าที่จำเป็น เพื่อว่าเฮาสิมาเอามากินก่อนอันดับต้นๆก็คือคือมาแรกๆอ่ะมันหาซื้อยากเฮาบ่รู้สิไปซื้อใดเฮาบ่รู้ว่าสิไปซื้อไสแล้วเฮาก็ยังบ่รู้แหล่งมันก็เตรียมมาพร้อมเลยจ้ะอันดับที่สองเนาะอันดับที่สามสภาพอากาศโอ้ยอากาศนี่ ประเทศอื่นบ่รู้ <laughs> บ่แน่ใจแต่ว่าแต่ละประเทศมันก็สิแบบอากาศก็ต่างกันไป แต่ว่าหม้องที่แพมอยู่นะจั่งอาทิตย์นี้แหมอาทิตย์หนึ่งมีสามฤดูแหมอันแต่ว่าแต่ก่อนที่มาใหม่ๆน่ะมันมีหิมะเนาะมันเป็นหิมะแล้วก็หนาวแต่ก่อนก็มันก็หนาวเดะบัดทีนี้พอได้มาเดือนนี้อะเดือนพฤษภาสิสิเข้าเดือนมิถุนาเนี่ยมันเริ่มร้อนมันก็ฝนฝนแล้วก็อากาศมันเริ่มอุ่นขึ้นมาแม่นบ่มันก็โอเคร่างกายกำลังสิปรับได้แล้วร่างกายกำลังสิปรับได้แล้วบัดนี้พอตั้งแต่มาอาทิตย์นี้อาทิตย์หนึ่งมีสามฤดู คือเฮ็ดให้แพมแบบปวดหัวเลย อันสองมื้อที่แล้วน่ะอันสองมื้อที่แล้วน่ะร้อนแรงแรงร้อนปานแม่นตับสิแตกร้อนแรงอีหลีสามสิบองศาสามสิบองศาขึ้นบัดนี้พอตั้งแต่มาสองพอตั้งแต่มาเมื่อวานนี่ฝนตกเมื่อวานมื้อก่อนน่ะฝนตก ฝนทงฝนตกคักฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นเลยเทิงเริ่มสิหนาวแม่นบ่มาเมื่อวานนี่หนาวคักหนาวแบบหนาวลดลงมาเหลือหกองศาห้าองศาจั่งซี้แหมจากสามสิบลดลงมาพอตั้งแต่มามื้อนี้ปุ๊บขึ้นมายี่สิบองศามื้ออื่นยี่สิบสี่จั่งซี้แพมนี่ปวดหัวเลยดีนะที่เตรียมยามาพร้อม ดีที่เตรียมยามาพร้อมอากาศนี่เราต้องทำใจเลยว่ามันบ่คือไทยคักจ้ะมันต่างกับบ้านบ้านเราอย่างคักเลยอากาศนี่ถ้าอยู่นี่นะถ้าอยู่อเมริกานะแต่ว่าประเทศอื่นอาจสิบ่คือเนาะเราก็ศึกษาเบิ่งอันแต่ว่าอยู่นี่ต่างคักสำหรับแพมน่ะดีที่ว่าแพมแบบพกยามาพร้อมอันนี้มันข้อข้อที่สามเนาะสภาพอากาศเนาะข้อที่สามแพมก็โยงไปเรื่องยาเลยข้อที่สี่ก็คือยารักษาโรคนี่เตรียมมาพร้อม <laughs> ยามันมีขายก็จริงอยู่แต่ว่ามันหาซื้อได้บ่ทุกอย่างเดะสิ่งที่แพมที่เตรียมมาเนาะยาที่แพมเตรียมมาก็คือยาแก้ปวดแก้ไข้จั่งซี้แหมยาแก้ปวดแก้ไข้ยาแก้เจ็บท้องอันนี้เอามานำพร้อมเพราะว่าอาหารมันแบบอาหารมันบ่คือบ้านเราเนาะอาหารเราก็อาจต้องกินอิหยังที่มันแบบต่างที่เราบ่เคยกินอยู่บ้านเราจั่งซี้เราท้องเราอาจสิยังปรับบ่ได้คือจั่งฝรั่งแบบบ้านเราจั่งซี้ล่ะเขาก็ปรับตัวจั่งซี้นะอันยาแก้เจ็บท้องอะแหมยาพวกยาธาตุอิหยังจั่งซี้นะแอร์เอ็กจั่งซี้เตรียมมาพร้อม แล้วก็ยาแก้แพ้นี่สำคัญ สิ่งสำคัญก็คือยาแก้แพ้เลย ยาแก้แพ้นี่ แต่ว่าแพมบอกคนอื่นเนี่ยแพมบ่ได้เอามาเด้แพมบ่แพมลืมบ่แม่นว่าลืมดอกบ่คิดพ้อเลยล่ะจ้ะแพมบ่ได้คิดพ้อเลยอันเนี้ยแพมบ่ได้เอามาแพมก็เลยต้องฝากคนอื่นที่สิมาเนาะคนอื่นที่สิมานี่คือเตรียมมาพร้อมเด้อจ้ะเด้อผู้ใดสิอยู่ต่างประเทศอะยายาแก้แพ้อยู่เนี่ยมันหา มันมีอยู่แต่มันบ่คือบ้านเฮามันบ่คือบ้านเฮายาแก้แพ้เตรียมมาพร้อมยาเขียวยาหยังจั่งซี้เตรียมมาพร้อมจ้ะยาร้อนในจั่งซี้เตรียมมาพร้อม เพราะว่า เฮาเวลาเฮาอั่นแพ้อากาศ แพ้อาหารอิหยังต่างๆจั่งซี้เฮาสิแบบว่าเฮามียาเตรียมพร้อมไว้พร้อมจั่งซี้นะ มันก็สบายใจเนาะ เตรียมยามาพร้อมสำคัญ บาดนี้เอ่อ ข้อที่ ข้อใดแล้วข้อสี่ข้อที่ห้าเด้บัดนี้เนาะข้อที่ห้านี่ก็คือเรื่องขับรถ เรื่องขับรถนี่ก็แพมขอแนะนำว่าให้หัดมาตั้งแต่ไทยเด้อ หัดมาตั้งแต่ไทยเพราะว่าอั่น เฮาสิต้องบ่ต้องมาหัดอยู่นี่น่ะนะถนนมันก็บ่คือบ้านเราเนาะมันคนละเลนอีกต่างหาก ภาษาก็คนละภาษาอีกจั่งซี้แหมจ้านั่นล่ะถ้าเราขับมาตั้งแต่ไทยปุ๊บเราเป็นมาแล้วเรามีใบขับขี่มาแล้วจั่งซี้มันก็เป็นใบเบิกทางให้เราแล้วเราสิได้มามาสอบอยู่นี่ได้ง่ายขึ้นจั่งซี้จั่งของแพมอะแพมมีใบขับขี่เป็นแบบห้าปีเนาะ ถ้าแพมไปสอบใบขับขี่อยู่เนี่ยรัฐรัฐที่แพมอยู่เนี่ยก็คือว่าถ้าสอบข้อเขียนผ่านเราก็บ่ต้องได้ขับบ่ต้องได้ขับจั่งซี้นะบ่ได้ต้องได้สับบ่เขาเอิ้นหยังอะ บ่ต้องได้ขับสอบจั่งซี้แหมจ้านั่นล่ะสอบแค่ข้อเขียน ถ้ามีใบขับขี่มาแต่ไทยแล้วแหมนั่นล่ะก็คือมันเป็นใบเบิกทางให้เราแล้วถ้าเราบ่เคยขับมาก่อนน่ะเราสิมาขับอยู่นี่ยากขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเราฟังเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจเนาะเวลาแบบเรียนขับรถ อันให้แฟนขับก็ได้อยู่แต่ว่าสิสิบ่ตีกันซะบ่กับ <laughs> เป็นบ่ผู้ใดให้แฟนขับหัดขับรถให้นี่สิบ่ตีกันซะบ่คือมันแบบมัน มันยากแหมที่สิเข้าใจกันเนาะมันคนละภาษาอีกอย่างหนึ่งอะนะแต่ว่าถ้าให้โรงเรียนสอนให้ก็สิได้อยู่แต่ว่าเราเป็นมาก่อนอะดีที่สุดเป็นมาแล้วแล้วมามาอยู่นี่ปุ๊บก็คือ มันสิได้ง่ายขึ้นมันสิได้ง่ายขึ้น อัน ภาษานี่ แพมโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่ามาอยู่อันอเมริกามันเป็นภาษาอังกฤษเนาะทุกอย่างมันภาษาอังกฤษเบิดเด้อทุกอย่างมันภาษาอังกฤษเบิดแพมก็ยังว่ายากแล้วนะ แต่ว่าประเทศอันของคนอื่นที่ว่าเป็นภาษาแบบเยอรมันฝรั่งเศส นอร์เวย์อิหยังสวีเดนหยังไปจั่งซี้แหมจ้าที่เพิ่นบ่ได้ใช้ภาษาอังกฤษหลักๆอะเพิ่นมีภาษาของเพิ่นเองจั่งซี้แบบนี้เราสิต้อง อันเรียนภาษาเพิ่มแม่นบ่แพมรู้สึกว่าเก่งเก่งเดะมาดามที่ว่าสิไปอยู่อั่นประเทศแบบนี้ที่ว่าต้องเรียนภาษาเพิ่มน่ะแพมหัวบ่ไปคักเด้อหัวบ่ไปคัก <laughs> บ่ไปคักแค่ภาษาอังกฤษก็คักแล้วน่ะนะนั่นล่ะขับรถถ้าอยู่ในเมืองก็บ่เป็นหยังจ้าอยู่ในเมืองอาจสิแบบว่า เราใช้ใบ เฮาเฮาไปไสมาไสเฮาใช้รถไฟฟ้าแท็กซี่รถเมล์ได้คือบ้านเฮาเนาะแต่ว่าถ้าอยู่บ้านนอกจั่งซี้จำเป็นมากๆกับการขับรถจำเป็นอีหลีเพราะเฮาบ่มีรถเมล์เฮาสิรอให้แต่แฟนเฮาพาไปจั่งซี้มันก็มันก็ยากเนาะรอให้แต่แฟนพาไปเขาอาจสิมีธุระหรือเขาไปทำงานจั่งซี้ถ้าเฮาแฟนบ่พาไปเฮาก็ไปไสบ่ได้จั่งซี้แหมเฮาก็คือการขับรถมันก็จำเป็นสำหรับคนที่อยู่อยู่อยู่ต่างประเทศแล้วก็อยู่บ้านนอกก็คือก่อนสิมาก็คุยกับแฟนก่อนว่าบ้านเพิ่นแบบเป็นจั่งใดมาจั่งใด ไปข้อที่ห้าแล้วแม่นบ่ไปข้อที่หกข้อสุดท้ายเลยโยงจากข้อเมื่อกี้ก็คือว่าคุยกับแฟนแม่นบ่เรื่องนี้ก็สำคัญอีหลีสำคัญคักๆคุยกับแฟนนี่ก่อนที่สิมาเราต้องบ่แม่นว่าอยากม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 าเดะคุยกับแฟนก่อนเด้อจ้าว่าบ้านเพิ่นเป็นจั่งใดอยู่ในเมืองบ่การขับรถจำเป็นบ่แล้วเวลาไปเฮ็ดงานน่ะไปแบบใดต้องขับรถไปหรือว่ามีรถประจำทางหยังจั่งซี้นะเราสิได้เตรียมตัวถูกเราได้เตรียมตัวถูกแล้วบาดทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่แพมเคยเฮ็ดคลิปก่อนหน้านี้ก็คือคุยกับแฟนให้เรียบร้อยเรื่องเงินเรื่องทองอันนี้อ่ะบ่แม่นว่าเราสิแบบบ่แม่นว่าเราสิมาขอเงินอิหยังอิหยังจั่งซี้เนาะแพมอะขออธิบายว่าการเนี่ยการการเงินเรื่องคุยกับแฟนน่ะมันจำเป็นอีกอย่างหนึ่งคือว่าเรามาอยู่ต่างประเทศอะเรามาอยู่ใหม่ใหม่จั่งซี้เรายังบ่ได้ไผมาปุ๊บได้เฮ็ดงานปั๊บนี่คือโชคดีคักดวงดวงเพิ่นดีคักจ้าแต่ว่าส่วนมากมากส่วนมากมากเลยที่มาปุ๊บสิต้องมารอก่อนต้องมารอก่อนถ้าประเทศอื่นอาจสิต้องเรียนภาษาแม่นบ่อาจสิต้องเรียนภาษาก่อนจั่งซี้นะแต่ว่าถ้าเป็นอยู่อเมริกาก็ต้องมี green card ก่อนจั่งค่อยสิเฮ็ดงานได้จั่งซี้แหมแล้วระหว่างที่เรายังบ่มีงานเรามาใหม่ใหม่เรายังบ่รู้เราสิบ่รู้งานบ่รู้สิไปหางานทางใดบ่รู้ว่าสิไปหางานทางใดบ่รู้ว่าสิเฮ็ดงานหยังบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดช่วงที่เรารอจั่งซี้รอรออาจสิรอ green card รอใบขับขี่หรือว่ารองานรอหยังจั่งซี้ช่วงเนี้ยเราสิบ่มีรายได้พอบ่มีรายได้ปุ๊บขึ้นมาเนี่ยถ้าเราเราออกตอนนี้เราอยู่ไทยเรามีรายได้แม่นบ่เรามาอยู่นี่เราบ่มีรายได้แต่ว่าถ้าเราต้องรับผิดชอบทางบ้านอยู่จั่งซี้ต้องคุยกับเขาให้มันรู้เรื่องก่อนที่สิมาเด้อจ้าเพราะว่าว่าตรงเนี้ยเขา support เราได้ส่ำใดเพราะว่าถ้าเราถิ้มงานจากที่ไทยมาปุ๊บแล้วเรามาอยู่เนี่ยแล้วเราบ่มีรายได้ปุ๊บน่ะมันก็ปัญหาเกิดแน่นอนถ้าว่าผู้ใดบ่มีภาระก็ดีไปเนาะแต่ว่าคนที่มีภาระก็ต้องคุยกันก่อนเนาะหรือถ้าเพิ่นแบบว่าเพิ่นบ่ได้ support ในตรงนี้เราก็ต้องมีแผนของเจ้าของเราก็ต้องมีแผนของเจ้าของว่าถ้าเพิ่นบ่ได้ support เพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้ตรงนี้ระหว่างที่เราอยู่นี่เรารอเราสิเฮ็ดจั่งใดเราสิหาเงินทางใดมาจุนเจือครอบครัวหรือเราคือต้องวางแผนไว้ก่อนน่ะจ้ะว่าเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดกับชีวิตเราดีนะเรายังบ่ได้งานหรือเรามาปุ๊บเราอาจสิฟ้าวหางานเฮ็ดจั่งใดก็คุยกันก่อนเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะ เป็นกำลังใจทุกคนเนาะเป็นกำลังใจทุกคน เพราะว่าแพมเห็นมา เห็นมาหลายคนแล้วนะนะจ๊ะที่คุยคุยกันกับพี่เพิ่นที่มาอยู่นี่ระหว่างที่เพิ่นรองาน ระหว่างที่รองานปุ๊บนะเพิ่นอยู่บ้านซื่อๆเพิ่นอาจสิแบบ มันเครียดเนาะจ้ะเนาะรายได้บ่มีปุ๊บค่าใช้จ่ายก็ยังมีอยู่ตอนอยู่ไทยยังว่าได้เฮ็ดงานแม่นบ่พออยู่นี่ปุ๊บงานยังบ่มีแล้วว่า แต่ว่าคนที่อยู่โดนๆไปก็บ่เป็นห่วงเพิ่นดอกจ้าแต่ว่าคนที่มาใหม่ๆเลยน่ะส่วนมากสิเป็น มันสิเริ่มเครียดอาทิตย์ที่สองที่สามขึ้นไปเริ่มที่แบบว่าอยู่บ้านซื่ออยู่ห้องซื่อๆบ่มีหยังเฮ็ดแบบนั้นมันสิเริ่มเครียดขึ้นมาแล้วนั่นล่ะจ้าวางแผนตรงนี้ดีๆเด้อวางแผนตรงนี้วางแผนดีๆ โอเคมื้อนี้แพมก็คงสิขอจบส่ำนี้เว้าครบไปแล้วเนาะหกข้ออันเว้าเร็วๆนี่บ่แม่นหยังเดะย้านเว้าบ่ครบหกข้อย้านเว้าบ่ครบอันนั้นนะมันยาวแล้ว อันนี้ก็คือแบบสิบห้านาทีแล้วนี่สำหรับมื้อนี้แพมก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหวังว่าสิเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะหวังว่าสิเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้แพมขอจบส่ำนี้ก่อนไหมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมจ้าสวัสดีจ้า